ครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้พามาเบิ่ง การสูบน้ำครับ สูบน้ำแบบ ใช้รถไถปั่นครับ ตัวนี้ผมก็เฮ็ดเองครับ ยุคประหยัดครับ ประยุกต์ เหล็กเหลือครับ เอามาประยุกต์ใช้ครับ แต่ก่อนมันจะเป็น เครื่องยกมันครับ เครื่องปั่นมันขึ้นหกล้อครับ บ่ได้ใช้แล้วครับเดี๋ยวนี้ใช้รถไถยกเอาครับ อันนี้งบประหยัดประหยัดครับ ซื้อเหล็กบ่หลายครับ มีมีเตาเผา พี ที โอ ครับ เตาเผา พี ที โอ ครับตัวนั้น แล้วก็เหล็กเหลืออยู่บ้านครับ เอามาเฮ็ด ตัวนี้เป็น โมเล่ หน้าสิบแปดครับ นี่ครับ สิบแปดนิ้ว สูบน้ำใส่เขาครับ ฝนตกบ่พอจะมีน้ำขังไร่นะครับ สูบใส่เอา นะครับ งบประหยัดครับ แล้วนี่ถ้าทำก็จะเหล็กอาจจะแพงนิดนึงครับ เหล็กขึ้นราคา แต่ก็บ่กี่บาทหรอกครับ ประมาณงบประมาณทำเองก็ประมาณ สองพันกว่าครับ สองพันนิดๆย้อยย้อย พี ที โอ ครับ เอาของ โรตารี่ปั้นของเผาโรตารี่ปั้นดินนะครับ ย้อยของ โรตารี่นะครับ นี่พี่น้อง โอ้ มีน้ำแล้วใส่ปุ๋ยแล้วครับ ป้าก็จะ หลายๆแน่ ต้นไม้ก็หลายๆแน่ครับ ธรรมดาครับ นาป่านาโคก ใช้กับคูโบต้า L สามหกครับ เครื่องสูบน้ำ เครื่องปั้นน้ำมูลีปั้นน้ำครับอเนกประสงค์ ทำง่ายๆครับบ้านๆครับ อันนี้ไล่เบาครับเน้นเบาเดี๋ยวนี้เล็กกล้องครับ จะได้จับปลาแล้วครับ จับปลาแล้ว จับคนเดียวนี่แหละมาตรฐาน